ใครมาเป็นกำลังใจส่งตัวแทนมาเด็กๆใครเป็นตัวแทนมาส่งกำลังใจให้คุณย่านะ แจ็คสันโอ้ผมเองครับผมขอให้คุณย่าหายเร็วๆนะครับฮัลโหลฮัลโหลขอให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรงผมด้วยครับ ผมเป็นหัวหน้าครับพี่มา ผมเนาะ เธอนี่ไม่สนใจเลยนะโอ้อะไรอะไรตา คุณย่าไงคุณย่าไม่สบายหนูขอให้คุณย่าหายไวๆนะ หนูขอให้คุณย่าหายไวๆนะคะหญิงเป็นห่วงคุณย่าค่ะ น้ำโชคอ่ะ น้ำโชคอ่ะ ผมขอให้คุณย่าหายไวๆครับโหนเขากำลังพูดอยู่นี่เธอมาหาหมัดอะไร ลืมได้ไงเนี่ยมาเวล ลุ้นรออยู่อ๋อผมก็ขอให้คุณย่าหายไวๆนะครับขอให้คุณย่าสุขภาพแข็งแรงครับผม ทุกคน ดูหนูโนะ เธอคางอะไรเงเงเง ฮะเธอคางอะไรเธอ เธอหมั่นไส้เลยน้ำโชคเนี่ย คือทำไม โนะเขาชอบหมั่นไส้น้ำโชคเพราะว่าน้ำโชคเขาไม่ฟัง เขาไม่อยู่ในโอวาทของนันโนะแต่เมกกี้อ่ะเมกกี้ก็อยู่ในโอวาทเนี่ยโนะก็เลยไม่ว่าอะไรแต่น้ำโชคไม่ได้นะ <laughs> ยายปลอด ดูดิ มาพวกเธอมาส่งกำลังใจให้คุณย่าทุกคนเลยนะโอ้เดี๋ยวมาเวลดิมาเวลส่งกำลังใจ น้ำโชคก็ส่งกำลังใจ ครับแม่ก็เด็กๆมาส่งกำลังใจให้แม่นะครับ ขอให้แม่ หายไวๆขอให้แม่ มีสุขภาพแข็งแรง อะไรเธอเนาะ แหม นะ อะไรเธอ เธออะไรเธอ อะไรเธอเนาะ หิมะ เสียงใครในฉี่นี่ โอ้มาเวล อะไร โฮหิวอะไร เนาะโฮหิวอะไร หิวหิวอะไรพูดดิพูดใหม่ดิหิวโหหิว พูดใหม่ดิโนพูดใหม่ดิโหหิวพี่หมาจะกระโดดอะไร ตัวเองไม่ใช่อันนี้นะกระโดดตั้งแต่เล็กยันโตเลย น้ำโชคยิ้มหน่อยดิยายหน้าบึ้งหน้าบุญหน้าบึ้ง โนะเธอนี่ ยาย โนะทำไมเธอมองอย่างนั้นล่ะ หน้าเธอเนี่ยโอ้ ไปเลยพุทตาน่ะน่ะน่ะเนาะ เธอนี่ซ่าไปหมดทุกตัวเลยนะน่ะ นั่นนั่น ยายจิ้งเหลน แจ็คสันดมแล้วเนาะ อะไรหิ้วอะไร สองพี่น้องนี่ก็ อะไรมาเวล อะไรเยอะเนาะเธอถอนหายใจอะไร ฮะถอนหายใจ เนาะ เธอทำไมเธอหน้าแก่จังเลยเนาะหน้าเธอแก่เลยเนี่ย เธอจะส่งเธอไปอยู่กับคุณย่าเลยเนี่ย ไปอยู่โน่นหิมะตกทุกวันเลยนะ บอกผมไปครับผมเป็นหมีขาวผมจะไปอยู่กับคุณย่าโอ้ หมีขาวเอ้ย น้ำโชคกับหมีขาว โอเคนี่มันค่ำแล้วเดี๋ยวตาไปทำกับข้าวขึ้นไปบนเขาก่อนนะ นะโอเคนะ เดี๋ยวตามมาใหม่โอเค โอเคโอเคเข้าบ้านก็ได้เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านพี่มาเข้าบ้าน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 เร็ว แม่ใหญ่มานอนเลยฝั่งนี้เธอมานอนเลยในกรงนี่ ฮะ มานอนในกรงเนี่ยฮะ มา มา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  มามามาเข้ามา มาเร็วเร็ว เร็วเร็วไปนอนเลยในกรง มาเร็ว เข้ามา ลุกมาตื่นมา แม่ใหญ่ มา เร็วเร็ว มา ตื่นมาตื่นมาตื่นมาเร็วเร็วแม่ใหญ่ นี่ค่ำแล้วนะ เร็วเร็ว เร็วเร็วลุกมา ลุกมา ลุกมาเร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว ทุกคน แม่ใหญ่เขาไม่ยอมมาเขาไปนอนอยู่ฝั่งโน้นนอนอยู่ในกรงไม้ ผมต้องอุ้มมาเนี่ย อุ้มจากฝั่งโน้นมา แม่ใหญ่ในเธอเนี่ย จ้ะมิกกี้เดี๋ยวรอนะลูกรอก่อน อ่ะ เดี๋ยวพวกเธอรอก่อนโอเคนะ เอามิกกี้มานี่มิกกี้ เอามิกกี้มานี่เร็วเร็วเร็ว มานี่มานี่เลย นี่เลย มานี่เลยลูกมานี่เลย เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่ จ้ะ มากินข้าวกินข้าวอุ้ย กินข้าว กินจ้ะกินจ้ะกินจ้ะ กินเลยกินเลยฉันอยู่ตรงนี้ไม่เป็นไร กินเลย แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ฉันอุ้มมาฝั่งนี้เลยอ่ะ ทำไมไป แอบอยู่แบบ ที่มืดๆแล้วก็เป็นกรงทุกคนกรงไม้ ไปแดงไปนู่นไป ไม่ใหญ่ สงสารแม่ใหญ่ทุกคนวัดมันไม่มีคนอยู่ไง พอไม่มีคนอยู่เขาก็ หงอยแล้วก็ไม่อยากอยู่ด้วย ทำไง เห็นป้าร้านค้าบอกว่าเขาดูเศร้าๆอ่ะ แม่ใหญ่ ฉันไม่รู้จะทำยังไงอ่ะแม่ใหญ่ กินไปกินไปลูก กินไปเลย เดี๋ยวเช็คที่ตาลูกที่ตาหน่อย ลงมาข้างล่าง เห็นไหมไม่ใหญ่มิกกี้น่าสงสารไหมล่ะ ทุกคน มิกกี้ เขาอยู่กับแม่ใหญ่ แต่แม่ใหญ่ ข้ามไปนอนฝั่งโน้นนะแม่ใหญ่ แม่ใหญ่ต้องห่วงมิกกี้นะ ฉันเคยบอกแล้วว่าถ้าข้ามมาเธอก็ต้องข้ามมามิกกี้ฉันต้องอุ้มมาฉันไปเรียกเธอเธอไม่มา ผมต้องไปอุ้มเขามาทุกคน หนักมาก มิกกี้ ยุงยุงยุง มิกกี้ อะไรมิกกี้ แดงเหรอ แดงไม่ต้องมา แดงมาแอบมอง มิกกี้ สายตามิกกี้อันนี้ ไม่ใหญ่ถ้าจะหาหมัดให้มิกกี้ดิ แต่มิกกี้ดูสายตาเขามองแดงจะไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวหรอก ไม่ต้องกลัว แดงเธออย่ามองอย่างนั้น เธออย่าแอบมองอย่างนั้น ไม่ได้นะ พอเห็นมิกกี้ อย่ามองอย่างนั้นไปละแดง สงสารมิกกี้ มิกกี้จะมานอนอาดลาดอะไรไม่ได้เลย คือก็ต้องคอยระวังหมาไง ถ้านอนสบายก็คือนอนบนหลังคา ไม่ต้องกลัวอะไร มิกกี้ ไม่ฉันดูยุงไงยุงมันมาข้างล่างเนี่ย ข้างบนไม่มี ตรงที่นอนที่ ตรงเขานอนเนี่ยไม่มี มันมาจับ ผม ไปกินข้าวอีกไป ไปกินข้าวอีก ไปกินข้าวอีก นี่กินข้าวอีกนี่กินข้าวอีก กินข้าวอีกอ๋อกินข้าวอีก กินข้าวอีก กินเยอะๆ กินเยอะๆ เนี่ย เดี๋ยวฉันจะกลับเลยนะมิกกี้ ฉันจะกลับแล้วนะลูก ฉันจะกลับแล้ว ฉันจะกลับแล้ว นี่มันมืดแล้วไง ฉันต้องไปเคลียร์เด็กๆอีก เธออยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบน เธอจะอยู่ข้างล่างข้างบน ฉันจะกลับแล้วนะลูกนะ เอาข้าวไปกิไว้ข้างบนไหม ไว้ข้างบนหรือข้างล่าง ให้ฉันวางข้างบนหรือข้างล่าง ทุกคน ดูดิ เมื่อกี้ เขาได้เล่นนี้เขาก็มีความสุขแล้วทุกคน อย่างน้อยในช่วงเวลาหนึ่งนะ ผมก็พยายามอยู่กับเขานานที่สุดเลยทุกคน เพราะว่า พอมันมืดแล้วผมต้องไปเคลียร์เด็กๆแล้วอยู่กับแม่ใหญ่ลูกนะ แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ก็อยู่กับมิกกี้นะลูกนะ อยู่กับมิกกี้ แม่ใหญ่ก็อยู่กับมิกกี้นะลูกนะ ไม่ต้องข้ามไปนะกลางคืนนะกลางคืนไม่ต้องข้ามไปหรอกลูกนะอยู่ฝั่งนี้นะลูกนะเห็นไหมมิกกี้น่าสงสารไหม มิกกี้เขาดมแม่เขา แม่ใหญ่ก็เดี๋ยวฉันกลับเลยนะ มิกกี้จะได้อยู่ข้างล่าง เมื่อกี้ฉันเอาข้าวไปวางที่บนไหมเดี๋ยวพวกนั้นมันมาเผื่อมากิน นะ เดี๋ยวผมกินก่อน กินก่อนก็ได้ ผมจะเอาไอ้นี่ไปวางข้างบนหลังคาเขาบอกเขากินก่อน ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ ฟังฉันนะไม่ใหญ่นะฟังฉันรู้เรื่องนะไม่ใหญ่นะ ฟังฉันรู้เรื่องนะ อยู่กับมิกกี้ลูก นะ กลางคืนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องไปไหนนะลูกนะ ไม่ใหญ่ดูมิกกี้กินนม ยังไงไม่ใหญ่ ทำไมจับมือฉันทำไม จับมือฉันทำไม คุณฉันรักคุณนะ จ้ะ โอเคโอเคโอเคจ้ะ โอเคโอเคถ้ารักฉันเธอก็ต้องเชื่อฟังฉันนะไม่ใหญ่นะ เวลาฉันพูดอะไรอะเชื่อฟังฉัน กลางวันนะไปได้แต่กลางคืนนะ ไม่ต้องไป แต่กลางวันก็อยู่ฝั่งนี้ก็ได้นะเธอ ก็ไปอยู่ฝั่งโน้น มีกรงไม้อยู่ สงสารมิกกี้เห็นไหม ไม่ใหญ่ มิกกี้กินนมกินนานเลย แหมพอบอกว่าจะเก็บแล้วกินนานเลย แม่ใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่ฉันก็อยากอยู่กับเธอตลอดนะ แต่ภารกิจฉันเยอะเลยอะแม่ใหญ่อะ สงสารเขานะทุกคน ผมก็ทำดีที่สุดทำให้เขามีความสุขที่สุดนะทุกคน เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ให้ความอบอุ่นเขาใน ช่วงเวลาหนึ่งนะ เพราะเขา ไม่สามารถที่ จะหากินได้ ก็ไม่มีใครให้ข้าวทุกคนถ้าผมไม่มา สงสารเขาเพราะว่า พระมาอยู่นานแล้วอะแต่พระบอกว่าไป ทำอะไรที่นั่นนะเขายังไม่กลับหรือเขากลับแล้วเขาก็จะอยู่นานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ คือถ้าอย่างน้อยถ้าในที่วัดมีพระมีคนอยู่เขาก็ไม่ไปไหนไม่ใหญ่ เหมือนครั้งก่อนนะ แต่ก่อนตอนพระไม่อยู่เขาก็ไปอยู่ฝั่งโน้น แต่ ตอนนั้นไม่มีมิกกี้ไงผมก็เลยไม่ได้มาฝั่งนี้ แต่ตอนนี้ผมเหมือนเชิงบังคับเขาอุ้มมาวันนี้ก็อุ้มมา มันเขาอยากนอนนะเขาขี้เกียจ เขามันขี้เกียจตื่น แต่เขาก็กินข้าวนะกินข้าวปกติกินเยอะด้วย2 ชามเมื่อกี้ ดูดิ ก็กินเยอะกินปกติ เขาแก่แล้ว ใช่ไหมแม่ใหญ่เธอชราเลยใช่ไหม นอนนี่นะลูกนะเดี๋ยวฉันก็จะกลับนะฉันต้องไปทำอะไรหลายอย่างเลยนะลูกนะ นะมิกกี้เดี๋ยวฉันก็จะกลับแล้วนะลูกนะ ลูกจะขึ้นข้างบนไหมหรืออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างโอ้กินนมหมดเลย ลูกอยู่ข้างล่างนะลูกนะ เพราะว่าผมสงสารเขาเวลาเขาอยู่ข้างบนแล้วเขาฉี่ลำบาก เขาจะไปหาฉี่ข้างล่างอย่างน้อยก็ฉี่ในป่าได้ นะเดี๋ยวฉันกลับเลยนะเดี๋ยวฉันกลับพวกนั้นก็ไม่มา แล้วผมกลับพวกนั้นก็ไม่มา เขากินอิ่มแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาใหม่เดี๋ยวฉันกลับเลยนะ กลับเลยนะลูกนะ มาหอมเมื่อกี้นะ ชื่นใจชื่นใจมาหอมที่ ชื่นใจลูก เดี๋ยวฉันเทนมไว้ให้หน่อยนะ นะแม่ใหญ่ฉันกลับเลยนะ เมื่อกี้ฉันกลับนะเมื่อกี้อยู่ข้างล่างนะลูกนะ ลูกจะได้อันนี้ลูกอยู่ข้างบนที่อีกรอบหนึ่งกลับเลยนะลูกนะ จ้ะ โอเคนะลูกนะ กลับเลยนะลูกนะ ไปละ ไปละ ไปละนะลูกนะอ๋อนะ ยังไงลูกก็ขึ้นไปบนหลังคานะลูกนะ ไปแล้วครับไม่ใช่ ไปละ นิกกี้ นิกกี้ไปละ แม่ใหญ่ทำ หน้าแบบ แม่ใหญ่ ทำไมหนู ทำไมทำตายงั้นนะโอ้ฉันไปก่อนนะลุงนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็มานะแม่ใหญ่นะ อยู่กับมิกกี้นะลุงนะ ฉันต้องไปทำอะไรหลายอย่างนะลุงนะดูดิมิกกี้เห็นไหม แม่อยู่กับผม นะอยู่กับมิกกี้นะ โอเคไปแล้วอย่าทำหน้าอย่างนั้นทำหน้าเศร้าฉันก็เดินมาใหม่ ไปแล้วลูก ไปเลยนะ ดูเขาทำหน้าดิไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่นะฉันไปก่อนลูก มิกกี้ <laughs> มิกกี้มิกกี้ ชิงช้าเฉยเลย ไปกันนะลูกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็มานะไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่นะ เวลามีคนอยู่กับเขาเขาก็จะ มีความสุขนะ ทำหน้านั่นไม่ใหญ่นะ อย่าทำหน้าอย่างนี้ดิลูกนะอย่าทำหน้าอย่างนี้นะ มิกกี้ก็อยู่ด้วยฮะ โอเคนะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอเคนะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยไม่ใหญ่ยิ้มหน่อย ไปละยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย สงสารเขา ใหญ่เลยนะ ไปละ คน ต้องตัดใจ ทุกคนผมอยากให้เห็น หน้าเขาหน้าตาเขา ถ้าทุกคนอยู่ในสถานที่จริงทุกคนจะทำใจยากมาก สงสารเขา แต่เขาทำหน้าได้นั่งแย่ๆ อย่าทำหน้าอย่างนี้ดิลูกอย่าทำหน้าอย่างนี้นะ ไปแล้วมิกกี้ดูแม่เธอดิ นะ มาอยู่กับแม่เธอนะ ไปแล้วลูก ไปแล้วครับทุกคน โอเคนะไม่ใหญ่นะ หน้าเขาเศร้ามากเลย ไปแล้ว นี่รอบที่3แล้ว <laughs> เอาละ เขาเสริมสวยแล้วไปแล้ว ดูดิเขามอง ผมขึ้นรถ พ่อลงไปนานนะ โอ้ เดี๋ยวนี้ฉันสงสารแม่เธอ ดูหน้าตาแม่ใหญ่ดิ เขามองผมอ่ะ คงเหงาอ่ะนั่งอยู่คนเดียว แต่ผมไม่ได้เอามิกกี้ขึ้นหลังคาเพราะว่า เขาจะได้ไปถ่ายไปฉี่และสะดวกสงสารเขาอยู่ข้างบนแต่เขาก็ปีนขึ้นเองได้ครับ เขามองรถผม กลับนะลูกนะ เจนี่ดูแม่เธอดิเจนี่ นะเขามองเลย มองดูดิ โอเคลูก กลับเลยนะ มองไม่กระพริบเลยไม่ใหญ่ อะไรเธอโจนี่ เนี่ยทุกคนมอง กลับแล้วครับ